สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีชาแนลนะคะ วันนี้ตีก็จะพาทุกคนมากินนี้นะคะ ค่ะ ได้ย่างหมูนะคะ ย่างซี่โครงหมูนะคะร้อนๆนะคะ อ่านี่ก็น้ำจิ้ม อ่าบ้านๆธรรมดาเรานะคะ ไม่ต้องลีลาอะไรเยอะนะคะก็ทำก่อนนะคะ ค่อยกินนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าหิวข้าวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยย่างซี่โครงหมูย่างซี่โครงหมูกินกันนะคะ วันนี้ อาหารบ้านๆธรรมดาธรรมดานะคะ กินง่าย ๆนะคะ ของเมเมนูคนทำงานนะคะ กลับบ้านมากินข้าวนะคะตั้ง นะคะทำกับข้าวกับปลากว่าจะได้กินก็สองสามทุ่มกว่านะคะสามทุ่มกว่ากว่าจะได้กินข้าวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะผักไม่มีนะคะ ผักไม่มีอะไรเยอะนะคะ วันนี้ผักไม่มีนะคะมีแตงกวาสามสี่หน่วยนะคะ แล้วก็ผักอ่ะมีหัวข่าอ่อนนะคะ นะคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ มาค่ะทุกท่านมากินด้วยกันเลยจ้า